ไว้ดีนะ
สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกคน เดินทางมาฮอดเมืองสะหวันนะเขตพี่น้องบัดมีบุญแห่ผ้าป่าบ่นะ โอ
เสียงเพล้ง
มีเสียง
เสียงเพลงเสียงกลอง
มีเสียงกลองเสียงสไนเฮ้ยเจ้ากับซีไปอวยๆไปทางไหนเฮ้ย
รถจอดรถจอด
นกกวักปี
ตามหวนนะโอ้มีเสียงสไนอีก
พ่อ
เนี่ยเบิ่งเบิ่ง
ไปไปเฮ้ย หลวดเข้าขา ไปไป
ถ้ายังผูกเบี่ยงให้ตั้งเยอะจนลกค่อย ไม่ถาเนาะเลย
เป็นตะม่วนเนาะขนาดอยู่ในเมืองยังมีเสียง เสียงอันสไนแล้วก็เสียงเสียงสิ่งเว้ย
เสียงฉาบ
สิ่งบ่
เออชิงฉับ
ข้อยเห็นอีพ่อตีตะกี้เขาเอิ้นสิ่ง
ชอชิงชิง
ชิงชิงนะน้อยๆฉาบนะใหญ่ๆฉาบฉาบเออ
สาบบ่ใหญ่ๆนะเออ
นั่นแหละ
ข้อยเห็นอีพ่อตีน้อยๆเด้ติ้ง
ชอชิง
คนหนึ่งตีชิงคนหนึ่งตีฉาบเขาเรียกชิงฉับชิงฉับนั่นแหละ
อืม
ชิงจับชิงจับ
โอ้เป็นตะม่วนเนาะ
ชอชิงชิงจับชิงจับชอชิงชิงจับชิงจับตังเอ
แม่บอกว่าอย่าเฮ็ดนี่
ตังเอ
ช้างเอ้ยเออ
แม่ว่าอย่าเฮ็ด
อยู่นี่ภูเขา
นั่นบัดมาทาใส่หู
กระตือแจ๊บกระตือยากีคือกันกระตือกัน
โอ้เขาเจ้าไปร่วมบุญเบิดทางจน <laughs> โล่ง
ยังเฮน้องเอเอ้า
รถยังเคยเขาเขียนโตโยต้าคักแท้ทางหน้านะ
อื
เมื่อกี้นี่คักอะไร
ม เอเอ
ยังมีแต่รีโวนะ
ยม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 
นี่นี่นี่ใส่นี่ใส่ทองยางนี่
ยมยม อูอูอูเออวัจุบจุบเดียวว้ายว้ายจัง
สวยจังอิหยังสวยจัง นี่หนทางนี่ อันนี้เป็นตัวเมืองสะหวันนะเขตพี่น้องตัวกับตัวจังหวัดเลย
กูจัง
จังหวัดสะหวันนะเขต
เย้ว้าวเดี๋ยวไพ่ยังอ่ะ ไพ่ยังอ่ะ
เอาไพ่ยังนะไพ่ที่มันหุ่งตามข้างทางอันนี้ล่ะ
เทียน
เทียนดิอยู่
กลางคืนมันหุ่งตามข้างทางอันนี้
ไง จี
หือ
อยู่
อุ้ย
อยู่มันเป็นเทียนดิ
ไปไปไปเที่ยวจนทันสมัยไปเที่ยวกว่าฮอตแอร์บูมยังบ่ฮู้เรื่อง
มันเป็นเทียนดิ
<laughs> มันเป็นเทียน
เออเป็นเทียนนั่นแหละ
เทียน
มันเป็นมันเป็นไฟโซลาร์เซลล์ลูกแต่ว่ามันเป็นหูปหูป
เทียน
ไปถามหูปตั้งอันใด
เออ
เออนะ
วงเวียนนะ
เทียน
อืม
เทียน
เออวงเวียนบ่
เทียนปูนนั่น
เทียนจึงนั่น แล้วก็ก็มีหูภาพใหม่บนข้างลุมเช็ดน้ำจ้ะ
เอาเอาอธิบายอธิบายเป็นภาษา
เทียน ไดโนเสาร์
ข่อยมา ข่อยมากับอีพ่อตะกี้แต่ยังน้อยนะคือว่าแถวนี้นั่นใหญ่ใหญ่กำแพงก็บักใหญ่ๆมีหูปนั่นหูปนี่ผู้
ใช้ในเจ้า
วัดโคก
บอดบอดคกใหญ่
เขาเฮ็ดใหม่
ก็เดี๋ยวจัง
นั่นนั่นคกใหญ่ นั่น
ก็มีแต่คนใหญ่ก็คนใหญ่อยู่
เห็นบ่ คกใหญ่
ก็มีแต่คนใหญ่แหละจนถูกเลย
เอาดูเห็นบ่คกใหญ่
คนใหญ่
อืมคกใหญ่
คนใหญ่มันมีอย่างนั้น
อู้อู้คกใหญ่
ไง
นี่แต่หน้ามันได้ยังไง
คุกดิ
เขาเอิ้นแท่งน้ำลูกแท่งน้ำตะกี้แต่ก่อนพู
อู
โอ้กว่าสิสร้างได้ทำอะไรก็หลายเติบนะเฮ้ย
อืม
นักบ่นักนะ
โอเคคืออยากผมไปจับ ผมใหญ่ผมจะมาคุณตาผู้ว่าชาชีแล้ว
กบ
โคกใหญ่
กบไง คือไม่ได้โคกับโค มองได้กับพี่ กบไง
โคกอันเดียวนั่นแหละล่ะ เบิดในสวรรค์นะมีโคกอันเดียวนี่แหละใหญ่
ฮะ
มีโคกอันเดียวนี่แหละใหญ่กว่าหมู่
กบเดียว
อ่า อีหล่าว่ามีแต่โคกกับโคกอยู่ไสก็ได้
อยากเห็นแต่มัน
อันเดียวนี่แล้วอันเดียวนี่แหละ
มันมีอันเดียว
เดียว
อีหล่าเห็นเลยๆเนี่ยอันเดียวกันนี่แหละ
แต่มันคือการเจ๊อะ
เอา
เอากับอันเดียว
อันเดียวกันก็คือกันเหรอวะ
เดียวเป็นว่าคือกัน
อันเดียวกับอันหนึ่งมันมีอันเดียวอันหนึ่ง
เบิดใน ตัวเมืองสวรรค์มันมีอันเดียวนี่สิว่ามีหลายอัน เข้าใจแล้วบ่ ฮะ
ก็ได้อะ
ก็มี
เข้าใจแล้ว
อีหลายังมีเดียว
อืม
ก็ไม่
อีหลาได้สบาเบิดบ้านน้ำโมกมีแต่บาผู้เดียว
ดี อ๋อ
คือบ่มีบาสองจ้ะ
ก็มีว่าชอบแต่ก็คือว่าว่าเนี่ย
มันบ่มีบาสองค่ะมันมีบาเดียว
ว่าแบบมี เขาคือแบบว่า
ว่าอันนั้นบ้านอื่น
กับ บารมีบ้านเดียวบ้านน้ำโมกมีผู้เดียว
จ้าก็ไม่ได้ว่าว่าเราไม่อยู่พี่ไม่แห้งเงี้ย
<laughs> ว่าเรามีอยู่ดีมี เอาไปเสร็จสัญญาอ่ะนะบ่
สื่อมงคลเลย
มึงดูพวก
มีคนก็มีบุญนี้
มึงดูนะ เอาบังข้าวหลามมาหาติดใส่โหลด เนี่ยนี่แหละจังเปื่อนเอ้ยอย่าบาย เอาเจ้าสิขึ้นซอยหวยลงกงเลยไปตรงเลยตัว
อ่ะ
อืม อันนี้ขึ้นซอยตลาดเนี่ยนี่
อ้าวจะเขาเปิดจังโมง
เขาเปิดนี่แหละเขาเปิดแล้ว
เออ อ๋อเที่ยงแล้วปิดบอก
อืม
เออ
บอสอย่าเห็ดลูกมันเปื้อน ซอยทางหน้านี่ดิ นี่นี่ซอยทางหน้านี่ อย่าท่าไปถั่วที่ นั้น เอาเขามาหาทา แถวสูงแถวเสือ
เดี๋ยวนะ โอ้ย
วอวีอยู่สาย
ไปอยู่ได้มาอยู่
เตรียมตัวหนังสือ ยังสั้นนะ เห็นจัง ตัว B
มีสอง
B true
ยังเพิ่นก็เอาเป็นหนังสือเบิดนะ
อืม
อา อาโอ อา
อย่าเฮ็ด
ไอ เออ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  เออเออ
ใกล้จะถึงแล
เออ้
ว
ยอยอยอา อา
ต้นยังนี่นะงามงามนี่
ต้นซัก
ต้นซักบ่โอ้ ยามนี่ดอกต้นซักเป็นดอกเนาะ
ยอยอ อา
เป็นหมากแล้ว
เออเป็นหมาก
ยอยอ
ยามดำนามันเป็นดอกเนาะเฮ้ย
อืม
อออออ
สระโอสระโอสระเอ
เออเออ
สระอะสระอา
ไออีไออีสระอืสระอื ไออืไออื ได้ยังไง สระอะสระเอ ไออะไอเอ แมนดี
อีอี อืออือ
อู
โอโอ
เอาเอา
เอาเอา เอาอำ
อืมยายยายยายเอา
อืม เอาอำ
เอาหนึ่ง เอาเอา ย
เอาอำ
เก่งมากเลย
เย้
ก็เอ้ยก็ไก
ไก่
่
เอีย อากาศตายา กอยนานา กอนกึ่งกัง กัง
กังกังป่า
วาง ได้จ้า ลาได้
ใจดี
ยัง จัก เดอ กี ยุก ให้ ยะ ยะ ยะ
เว้างำเว้าม่วนๆติเว้าดังๆติ
แม่แม่โม เด็กเกย ดอสิดอสิ
ต่อเต่า
ดอตาจุง จุ๊บ ดอเต่า หลังตาจุง
อ่าโอเค ถึงแล้วค่ะ คลินิกฟัน ตอนนี้กำลังเข้าตลาดพี่น้อง หาซื้อยาสมุนไพร คนร้อยคน
นี่บอกคนว่าได้ อืมนะไกลๆ แค่ตัวเจ้าของเอง
ตอนนี้ พากันไปเปลี่ยนสายโมงพี่น้อง
ได้อย่างน้อยซื้ออย่างซอย
เมื่อโดนเราว่านั่นน่ะ ได้ยังสาว
ได้อย่างน้อยยังซอยบ่ เปล่าหน้าเปล่าพายบ่
ไป